กรณีที่ กกต.พิจารณาผลการสอบสวนคำร้องทุจริตเลือกตั้งลำปางเขต 4 ในวันนี้ก่อน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่ากกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ มีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับ เพื่อให้พรรคการเมืองทุกพรรคนะ ได้ รับการปฏิบัติจากกกต.เนี่ยอย่างเที่ยงธรรมและเป็นกลางกันนะฮะสามารถที่จะให้คนดีนะครับได้รับการเลือกตั้งนะเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สำหรับการเลือกตั้งซ่อม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 4 ที่จังหวัดลำปาง นะครับซึ่งมีการ เลือกตั้งกันไปในวันที่ 20 นะเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ก็ผลปรากฏ ในเบื้องต้นนะฮะ ว่าพรรคพลังประชารัฐนะหมายเลข 1เนี่ย ในคะแนนลำดับที่ 1 และพรรคเสรีรวมไทยนะครับ <coughs> ได้คะแนนเป็นลำดับที่ 2นะครับ ซึ่งหลังจากการเลือกตั้งนะครับ ก็ พรรคเสรีรวมไทยนะครับซึ่งลงพื้นที่อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะตัวผมเนี่ย ลงไปช่วยผู้สมัครหาเสียงด้วยตนเองโดยตลอดเวลาเลย ก็จะได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนทุก นะ อำเภอในเขตเลือกตั้งเนี่ยนะครับซึ่งมี5อำเภอด้วยกันนะครับ ว่าผู้สมัครหมายเลข 1เนี่ย ชื่อเสียงโดยตลอดนะครับ นะระหว่างหาเสียงเลือกตั้งก็มีคนเอาจดหมายนะครับ นะ ไม่ได้ระบุชื่อคือไม่กล้าลงลายมือชื่อนะครับ ว่า หมายเลข 1เนี่ยนะครับชื่อเสียงเลือกตั้ง หัวละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับทำนองนั้นนะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นใครบ้างนะครับ ที่ไปสนับสนุน นะ ผู้สมัครหมายเลข 1ในการซื้อเสียงเลือกตั้งนี้ซึ่งคงไม่สามารถที่จะบอกได้หมดนะเพราะว่ามากมายเหลือเกินนะครับแต่ก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นยังมีสมาชิกสภาเทศบาลตำบล เสริมงาม นะครับ3ท่านลงชื่อมีหนังสือถึงผมร้องเรียนกล่าวหาในอำเภอเสริมงามเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบใช้อำนาจบังคับข่มขู่นะพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เลือกผู้สมัครหมายเลข 1นะครับและสนับสนุนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในครั้งนี้นะครับ นะเราก็ได้รวบรวมหลักฐานนะครับ <coughs> ก็ได้คลิป ที่มีการซื้อเสียงกันนะครับ นะ คือ มีคนนะที่ถ่ายคลิปนั้นไว้เพราะมีการนัดหมายกันว่าจะนำเงินมาให้เมื่อไหร่ใช่ไหมฮะงั้นเขาก็ตั้งคลิปถ่ายเอาไว้นะฮะ ก็ มีผู้ที่เป็นหัวคะแนนนะครับ ก็นำเงินจำนวน600 บาทแม็กละ300นะครับ2แม็กไปให้ตัวเขา นะครับ300 บาทแล้วก็ให้แม่อีก300 บาท พูดง่ายซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย300 บาทนะครับ นะสำหรับผู้ที่จะไปลงคะแนนนะฮะงั้นเขา2คน2เสียงก็ได้มา600 บาทนะครับแต่ขณะเดียวกันคือจำนวนเงินที่ซื้อเสียงเนี่ย นะคนหนึ่งก็จะ500 บาทกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมนะครับ ที่เป็นผู้รับผิดชอบมาก็จะหาโคคิวไปคนละ100นะครับ นะส่วนมือที่จะไปแจกจ่ายในหมู่บ้านอีกทีนึงก็จะได้หัวคิวไปอีกคนละ100 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็กว่าจะถึงมือผู้ที่ไปลงคะแนนเสียงก็ได้300 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีหลักฐานชุดนี้เป็นชุดที่1นะที่จะร้องเรียนที่ไปร้องเรียนต่อกกต.นะครับลำปางนะครับแล้วพนักงานสอบสวนให้ ดำเนินคดีนะครับกับผู้กระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งในครั้งนี้อันนี้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็มีผู้ส่งกระดาษ A4 อย่างนี้นะครับ นะแต่เป็นรูปบอกว่าทำโพลนะครับแต่ความจริงสาระมันไม่ใช่ทำโพลนะฮะ มันก็จดตารางมา กระดาษ A4 ก็ได้30หมายเลขพอดีคือ30คนจดชื่อที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งในกรณีเราก็ตรวจสอบแล้วชัดเจนว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมที่อยู่ในพื้นที่นะก็ไปให้ นะก็ลูกบ้านเนี่ยนะครับขอเลขบัตรประจำตัวอะไรลงมานะครับแล้วก็จ่ายเงินบ้างไม่ได้จ่ายเงินบ้างนะครับที่ไม่ได้จ่ายเงินคือเจ้าตัวไม่อยู่นะครับที่จ่ายเงินคือเจ้าตัวอยู่จ่ายเงินก็เพื่อไม่ให้ไปลงเลือกตั้งไอ้ที่ไม่จ่ายเงินก็ขอจากญาติพี่น้องมาเลขบัตรประจำตัวนะครับ30 คนนะครับในวันนั้นก็จะไปลงคะแนนแทนกันนะครับ เราก็ได้ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วนะติดต่อมีชื่อมีที่อยู่นี่ครับก็ติดต่อไปหาเขา แล้วคำตอบมา 7-8 คนแล้วว่า เขาอยู่นอกพื้นที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดวันนั้นไม่ได้มาลงคะแนนด้วยนะครับเราก็ร้องเรียนต่อกกต.ลำปางไปแล้วนะครับเพื่อให้เรียกบุคคลเหล่านี้มาให้ถ้อยคำนะครับแล้วก็เปิดหีบตรวจนับคะแนนตรวจลายมือชื่อดูด้วยต่างๆเหล่านั้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นก็เรื่องที่ มีการร้องเรียนในอำเภอเสริมงามนะฮะทุจริตปฏิบัติหน้าที่มิชอบยังไงก็ร้องเรียนให้กกต.ลำปาง3ประเด็นนะครับเพื่อให้ทำการสอบสวนในเรื่องนี้นะซึ่งผมได้มอบหมายให้พลโทวิษณุม่วงแผลศรีนะซึ่งไปควบคุมดูแลการเลือกตั้ง เฉพาะอำเภอเสริมงามเนี่ยนะฮะรับผิดชอบรับมอบอำนาจจากผมไปแจ้งความนะครับให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งกกต.จังหวัดลำปางเนี่ย ก็ได้รับเรื่องราวทั้ง3เรื่อง ไว้ดำเนินการไต่สวนและรายงานให้กกต.กลางเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้ชาเนี่ยทราบเรื่องหมดแล้วว่า มีมาร้องเรียนกล่าวหากี่ประเด็นด้วยกันอะไรต่างๆนะครับซึ่งในการทำงานเนี่ย โอ้มันยากเย็นแสนเข็ญนะครับผมเป็นตำรวจเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวนมานานนะฮะไม่ต้องมีอะไรแล้วผมจะต้องลงไปแสวงหาพยานหลักฐานจะออกหมายไม่เรียกหมายค้นนะหรือแม้กระทั่งหมายจับอะไรต่างๆไปดำเนินการตรวจค้นบ้านตรวจอะไรต่างๆนี่เราไปให้ข้อมูลกับกกต.จังหวัดแล้วนะครับ ไม่มีเลย ที่จะลงไปหาพยานต่างๆทั้งหลายทั้งปวง เอาประเด็นแรกเรื่องมีคลิปนะครับ ต้องให้เราเนี่ยพาผู้ที่ถ่ายทำคลิป นะแม่คนที่ ถ่ายทำคลิปซึ่งรับเงินมาด้วย600 บาทเนี่ยนะ2 คน ไปให้การต่อกกต.เราก็ต้องพาไปให้การ นะฮะโดยกกต.ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น นะฮะเราต้องออกค่าใช้จ่ายหมดในการเดินทางนะครับที่จะช่วยเหลือนะทางกกต.ให้ได้รับข้อมูลข้อเท็จจริงนะให้ตรวจสอบการเลือกตั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งหาไปให้ แล้วก็นอกจากนั้นผู้หญิงที่เอาเงินเนี่ย มาให้คนที่ถ่ายทำคลิปนะฮะตอนนี้หนีไปอยู่พิษณุโลกหนีไปอยู่ที่ไหนเราก็บอกกกต.ลำปางไปแล้วนะครับไปอยู่ที่นี่ให้ไปสอบเขาสินะครับหรือจะให้เราไปพามาให้สอบก็ได้เราจะพาไปก็เงียบ ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะครับ สรุปที่กกต.ลำปางเนี่ยนะ ที่ผมมอบหมายให้พลโทวิษณุไป ร้องเรียนกล่าวหาอะไรต่างๆ3เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับ เรื่องแรก ก็ยังทำได้แค่นี้นะครับ นะสอบได้2ปาก นะครับปากที่3ก็ไม่ยอมสอบ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องโพลยังไม่ทำอะไร นะเรื่องร้องกล่าวหาในอำเภอใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุจริตเลือกตั้งยังไงก็ยังไม่ทำอะไรเรื่องคาราคาสังอยู่อย่างนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับวันที่เท่าไหร่ล่ะ20ใช่ไหมฮะ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย20นะครับผมก็มอบอำนาจให้พลโทจุติธรรมโนพินิจนะครับฝ่ายกฎหมายผม ไปที่กกต.กลาง ยื่นหนังสือขอให้ สอบสวนดำเนินคดีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับกรรมการบริหารพรรคซึ่ง สัญญาว่าจะให้นะครับ นะ แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับในพื้นที่เลือกตั้งต่างๆเหล่านี้นะฮะมีรายละเอียดเยอะแยะเพิ่งยื่นหนังสือไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเลย นะครับ ท่านพี่น้องลองคิดดูดิครับ ว่าถ้าท่านเป็นกกต.ท่านจะคิดยังไงจะทำยังไง กกต.เนี่ยตามกฎหมายนะครับให้สามารถตรวจสอบนะ ได้ก่อนประกาศผลภายในระยะเวลา60 วันนะครับคือคุณตรวจสอบนะรวบรวมพยานหลักฐานหาข้อมูลต่างๆเพื่อตรวจสอบให้ได้นะภายใน60 วัน และถ้าคุณทำไม่ได้60 วันนะคุณก็สามารถประกาศผลได้ก่อน แล้วก็ ไปสอยเอาทีหลังไปให้ใบเหลืองใบแดงใบส้มอะไรทีหลังนะฮะแต่ช่วงหลังเนี่ยนะถ้าประกาศไปแล้วต้องฟ้องต่อศาล ผมยกตัวอย่างอย่างกรณีเลือกตั้ง ใหญ่นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่เขต 8นะผู้สมัครพรรคเพื่อไทยเนี่ยนำเงินไปถวายพระ 2,000 บาท นะ กกต.ก็ ให้ใบส้มเลยนะก่อนประกาศผล ก็มีการเลือกตั้งใหม่นะครับโดย ผู้สมัครเพื่อไทยเนี่ยลงไม่ได้แต่นอกนั้นก็ลงแข่งขันกันได้ไปนี่คือให้ ใบเหลืองใบแดงก่อน ที่มีการประกาศผลนะครับ ส่วนกรณีคุณกรุงศรีวิไลเนี่ยนะครับ ประกาศผลไปแล้วคุณกรุงก็มาเป็นสสแล้วคือคุณกรุงเนี่ยนะครับก็มีกรณีที่ผู้ช่วยหาเสียงของตัวเองนะครับ ไปทำบุญกับวัดนะครับงานศพหรืออะไรผมจำไม่ก็ได้นะ ก็รับรองไป นะฮะ แล้วพอวันเวลาผ่านไปก็ให้ใบเหลืองคุณกรุง แต่ใบเหลืองนี่จะตัดสินโดยไม่ได้นะฮะก็ต้องไปฟ้องศาลศาลเพิ่ง นะครับประกาศว่า มีการกระทำความผิดให้ใบเหลืองกกต.ก็เลยจัดการเลือกตั้งใหม่ที่จังหวัดสมุทรปราการเขต 5ซึ่งขณะนี้กำลังมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วกำลังหาเสียงกันและจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 9 นะครับนี่ผมยกตัวอย่างให้ดู ส่วนกรณีนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ พลตำรวจโทวิษณุส่งให้กกต.จังหวัดลำปาง3เคสแล้ว ทำมันเคสแรกยังไม่เสร็จเลยอีก2เคสยังไม่ได้ทำอะไรเลย ถามว่ากกต.กลางรู้ไหม รู้ที่เขาต้องรายงานตลอดเวลา นะครับแล้วก็ผมยังส่งไปอีกกรณีคุณธรรมนัสซึ่งดูแลการเลือกตั้งที่จังหวัดลำปางเขต 4เนี่ยนะสัญญาว่าจะให้เพิ่งไปให้วันจันทร์เท่านั้นเอง นะครับถ้าเป็นผม ผมเป็นกกต.นะหรือเป็นเลขากกต.นะครับ ผมยังประกาศผลไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะยังกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่พูดง่ายนะครับ 100% เพิ่งทำได้ยังไม่ถึง 10-20% เลย นะครับ และคุณมีเวลานี่ นะกกต.มีเวลา60วันใช่ไหม นี่เพิ่ง30วัน แล้วคุณจะรีบประกาศไปทำไมผมอยากจะรู้คุณเวลาอีก30วันที่จะรวบรวมหลักฐาน4เรื่องนี้ให้มันสมบูรณ์แล้วก็วินิจฉัยถ้าคุณไม่ทันแล้วคุณไปตัดสินใจตรงใกล้ๆ60วันดินะครับว่าคุณไม่ทันแล้วทำนู่นทำนี่คุณจำเป็นต้องประกาศไปก่อนแล้วก็ไปว่ากันไปนะครับ นะแต่ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรที่ปรึกษาผมเนี่ยนะฮะ นะ เป็นกกต.เก่าก็มีความรู้นะครับเรื่องระเบียบกฎหมายเรื่องการไต่สวนของกกต.เป็นอย่างดีเลยนะก็มาเป็นที่ปรึกษานะเสนอแนวคิดอะไรต่างๆให้ผมนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลกับกกต.ไปด้วยนะครับว่าอะไรแต่อะไรเป็นอะไรไงนะจนกระทั่ง กกต.เนี่ยนะครับตัวกกต.กลางนี่นะ มีมติเมื่อวันที่14กรกฎาคมให้กกต.จังหวัดเนี่ยครับ ออกหนังสือเชิญมีมติ14ออกหนังสือ17นะครับ นู่นไปให้กกต.จังหวัดลำปาง เพื่อเชิญคุณสมชัยนะครับไปให้ถ้อยคำ คุณสมชัยเขาอยู่กรุงเทพกกต.กลางก็อยู่กรุงเทพแล้วทำไมคุณไม่เชิญเขาไปไต่สวนตรงนี้มันใกล้ๆนะครับ นอกจากว่ามีมติ14นะกว่าจะออกหนังสือก็17ใช่ไหมฮะไปกกต.จังหวัด กกต.จังหวัดเนี่ยพอได้รับหนังสือ ก็รีบเลย มีหนังสือลงวันที่20กรกฎาคมนะครับ นะ20กรกฎาคมนะเชิญคุณสมชัยเนี่ย ไป ให้การที่กกต.ลำปางวันที่22เนี่ย22คือวันนี้นะครับ22วันนี้ แล้วหนังสือยังไม่ถึงคุณสมชัยเลย นะแต่เขามีการประสานมาล่วงหน้าทางโทรศัพท์นะครับว่าเชิญวันที่22นะไอ้ทางนี้ก็รับทราบแล้ววันที่22แต่หนังสือยังไม่มาแล้วกกต.ชิงรับรองไปวันที่21ได้ไงนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมเชื่อว่ากกต.ก็รู้เหมือนผมผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเนี่ยประกาศ นะใครเข้าจังหวัดลำปางจะต้องตรวจสอบนะควบคุมกักเรื่องเคอร์ฟิวด้วย นะ แล้วถ้าคุณสมชัยเนี่ยอยู่กรุงเทพ ไปให้ถ้อยคำที่ลำปาง เดินเข้าลำปางปุ๊บตรวจสอบคุณนะเป็นโควิดหรือเปล่า คุณจะอยู่ในลำปางก็ลำปางคุณจะให้ถ้อยคำก็แต่เขาต้องกักตัวอีก14 วันนะครับ นะ แล้วเป็นไงฮะเอ๊ะทำไมคุณไม่ให้เขาไปให้การที่กกต.มันง่ายๆใกล้ๆ แล้วที่กกต.กลางก็มีพนักงาน นะสืบสวนสอบสวนไต่สวน ที่มีความรู้ความสามารถมากกว่ากกต.จังหวัด ลำปางด้วยซ้ำไปคุณก็รู้ใช่ไหมฮะ นะเพราะกว่าจะมาอยู่ส่วนกลางได้เนี่ยนะคุณต้องไต่เต้าจากกกต.จังหวัดเล็กๆนะแม่ฮ่องสอนบ้างบึงกาฬบ้างนะครับกว่าจะมาจังหวัดใหญ่ลำปางอาจจะลำปางแล้วไปเชียงใหม่แล้วก็จะมาเข้าส่วนกลางเพราะฉะนั้นในส่วนกลางเนี่ยมันมีนะเจ้าหน้าที่ไต่สวนนะที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญมากกว่ากกต.จังหวัดลำปางเยอะแยะแทนที่คุณจะเชิญคุณสมชัย ไปไต่สวนที่กกต.กลางคุณกับมีหนังสือไปให้กกต.จังหวัดเขาเชิญมา คุณทำงานกันยังไงผมอยากจะรู้ ผมปวดกระบาลแทนพี่น้องประชาชนจริงๆว่าประเทศนี้ก็มีอย่างนี้ด้วยหรือ ประเทศเรามีกกต.ที่เป็นกลางมันกลางยังไงกูอยากจะรู้เหมือนกันนะครับ นะ กลางยังไงมีสติปัญญาหรือเปล่า คัดเลือกมากันยังไงนะครับ โอ้โหเอาผู้ทรงรู้คัดเลือกมาแทบเป็นแทบตายแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ นะครับแล้วสำหรับตัวผมเนี่ย นะครับกกต.นะประธานสืบสวนไต่สวนคณะที่4เนี่ย มีหนังสือเชิญผมนะเชิญตัวผมเนี่ย ไปให้ถ้อยคำวันที่24 กรกฎาคมวันศุกร์ ยังไม่ได้ส่งมาถึงผมหรอกนะครับผมยังไม่เห็นหนังสือ นะ แต่เราเนี่ย ทำไมรู้อ่ะ นะครับ ก็ผมสนใจ นะครับ ในการที่ติดตามการทำงานอะไรต่างๆนะของกกต.นี่คุณออกหนังสือปุ๊บผมก็รู้แล้วนะครับแต่เชิญผมไปวันที่4นี่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง แล้วคุณประกาศ ไปเพื่ออะไรเนี่ย ผมอยากจะรู้ในเมื่อคุณเองก็เชิญผมผมยังไม่ได้ไปวันก็ยังไม่ถึงคุณสมชัยวันนี้นะจดหมายก็ยังไม่ถึง นะไอ้ผมวันที่24กฎหมายยังไม่ถึง นะและยังไม่ถึงวันที่ผมจะไปด้วยแต่คุณชิงประกาศไปก่อน นอกจากนั้นหนังสือของประธาน นะสืบสวนสอบสวนหรือไต่สวนคณะที่4นอกจากจะบอกว่าเชิญผมวันที่24 กรกฎาคมแล้วนะ ยังมีติ่งห้อยท้ายด้วยนะ ว่าผมไม่ไปสละสิทธิ์นะ มึงบ้าป่ะมึงไม่ให้โอกาสคนอื่นเขาเลยเหรอ เขาก็มีประชุมผม24ก็ประชุมสภา นะครับ นะแล้วคุณมายื่นบอกถ้าไม่ไปถือว่าสละสิทธิ์ คุณทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ พี่น้องประชาชนเราตัดสินการทำงานของกกต.ที่ว่าเป็นยังไง พฤติกรรมตั้งแต่เบื้องต้นเลยวันเลือกตั้งผมเห็นนายอิทธิพรเนี่ย เตะท่าลงไปนะครับไม่เคยลงไปเลยนะครับไอ้ที่ตั้งแต่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งที่ลำปางเนี่ย ไม่เคยลงไปไม่เคยฟังเสียงก็มีการทุจริตไหมนะครับ ไปถึงก็ประกาศเลยโอ้โห การเลือกตั้งที่ลำปางนี้บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมนะบ้าเปล่านะครับ นะแถมจะยกลำปางเป็น นะต้นแบบของการเลือกตั้งอีกโอ้โห ตบแม่งได้อีกทีนี่ คุณจะเอาลำปางเป็นต้นแบบเลยผมถามจริงกกต.ที่มันทุจริตกันอย่างเงี้ย คุณคิดได้ไงเนี่ย ใช้สมองส่วนไหนคิด7 คนมีสมองแค่นี้เหรอ พี่น้องประชาชนคิดเดียวดิ นะครับ ควรเป็นกรรมการอีกต่อไปไหมเนี่ย นะ อย่าหาว่าผมงุนงี้เลยนะครับยังไม่ถึงวันเวลาที่ผมจะไปเลยนะ คุณบอกผมสละสิทธิ์ผมประชุมสภาไม่สำคัญกว่าเลย นะครับ นะครับแล้วคุณไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ คุณจะรีบตัดตอนไปเหรอถ้าคุณจะตัดผมไป24นะแล้วไปอังคารหน้าคุณ รับรองผลก็ยัง ยังให้โอกาสผมนี่คุณเล่นรับรองผม รับรองไปเลยนะ แล้วก็มาเชิญผมแถมว่าไม่ให้โอกาสผมเลื่อนด้วย โอ้ เดี๋ยวน่าดูนะครับ ที่น้องประชาชนก็ไปคิดไปตัดสินใจเอาเองก็เลยนะครับ คุณทำอย่างนี้จะบอกให้ ขนาดหลักฐานชัดเจนขนาดนี้นะ คุณยังรีบชิงประกาศไปก่อนทั้งที่คุณยังมีเวลาอีก1 เดือนหรือ30 วันเต็มๆ คุณทำเพื่ออะไรทำเพื่อใครคุณมาจากไหนใครตั้งคุณมาคุณต้องเป็นรับใช้เขาใช่ไหม แหมผมก็บอกจะเป็นอะไรแล้วนะ คุณต้องรับใช้เขาใช่ไหมคุณต้องเป็นขี้ข้าเขาใช่ไหม อะไรกันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวการเลือกตั้งที่สมุทรปราการจะเป็นยังไง นะครับมันไม่ทุจริตกันมากมายขึ้นไปอีกนะในเมื่อกกต.ก็ทำงานได้แค่นี้ นะเพราะฉะนั้นในผู้สมัคร ที่จังหวัดสมุทรปราการเขต5เนี่ยมันไม่ยิ่งทุจริตไปกว่านี้เหรอมันไม่กลัวคุณหรอก นะครับเพราะรู้ว่าคุณเป็นอย่างนี้นะ ผมเนี่ยนะ หาเสียงด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเหน็ดเหนื่อยสาหัสกันนะ <coughs> ตื่นแต่ตี 5ลงไปพี่น้องประชาชนกว่าจะได้นอนแต่ละวันนะ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะเสร็จแต่หลายคนบางคนมันไม่ลงพื้นที่เลย ถึงอะไรคะแนนก็มาปั๊บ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 คุณไม่ติดตามข่าวบ้างเลยเหรอ นะครับคุณลองติดตามข่าวบ้างดิ นะครับคุณอย่านั่งเป็นเทวดา5 คนอยู่7 คนอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ นะ คุณก็รู้อยู่แล้ว นะ ว่า กกต.เก่าเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูนะครับผมคิดว่า ความยุติธรรมมันก็ต้องมีอยู่ในประเทศไทยนะครับ นะไม่ใช่ว่าพวกคุณจะอยู่เหนือกฎหมายได้ นะ ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย นะครับวินิจฉัยอะไรมานี่ไม่มีใครก็รับเลยนะครับไม่มีใครก็รับ นะ ก็ดูต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าผลที่สุดท้ายมันจะเป็นไงนะพี่น้องประชาชนคอยติดตามดูด้วยกันแล้วกันนะครับ นะว่าการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดลำปางมันจะไปจบ ที่ไหนนะครับ มีอะไรไหมครับ
ท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อไปไหมคะ
อ๋อผมก็ต้อง รักษาสิทธิ์ของผม ตามกฎหมาย ถามว่า เมื่อมีการทุจริตกันแล้วกรรมการไม่ดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยผมเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า นะ คุณรับรองไปตอนนี้ทั้งที่ คุณไม่ทำอะไรเลยนะ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นแม้กระทั่งตัวผมเนี่ยหนังสือเชิญผมเนี่ย ยังไม่ถึงเลยวันที่ผมจะไปให้ถ้อยคำก็ยังไม่ถึงนะครับแต่คุณรับรองไปแล้ว นะครับ ในวันที่คุณเชิญผมผมคงไม่ได้ไปหรอกนะ ก็คุณแน่จริงคุณตัดสิทธิ์มาดิ นะแน่จริงคุณตัดสิทธิ์มานะ ก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วครับ